บ่บ่ต้องให้แตกเด้อครับ
มันบ่แน่แล้ว
บ่รับประกันเลย
ไปละ
เอา
จักชั้นน้ำเอาเอาฮะพอแค่นี้ละ
เออนับจังไดมันก็หลายแล้วเนาะ
จากชั้นนี่แหละตั้งแต่น้ำที่เติมน้ำเติมน้ำเติมที่แรกที่แรกอะ
ยี่สิบ
หนึ่งสองสาม
ยี่สิบห้า
สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบชั้น
แม่นบ่นับตัวไหนเลย
นี่ได้นี่ได้นี่มันจะเป็นชั้นเม็ดเกลือมันอยู่เนี่ย เนี่ยหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา
ถ้าจะรู้ชั้นว่าตรงนี้มันกี่ชั้นแน่นอน สิบชั้น